สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ในช่อง One Day with famframe นะคะ ได้เวลาพาทุกคนไปเที่ยวอีกแล้ว วันนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยวไม่ได้มาคนเดียวเช่นเคย เพราะฉะนั้นเจอกันกับ Vlog Frame and Friend at สมุยค่ะ
I'm here breaking my neck, looking over my shoulder. Stepped into your skin, got me tripping over myself. Come on over here, we could be on the same side.
ทริปนี้เรามาทั้งหมด เก้า คน อันนี้หนึ่งคู่นะคะ เจมส์และเน็ตตั้งใจมาถ่ายพรีเวดดิ้ง อันนี้เป็นแก๊งเพื่อนสาว สาม คนนะคะ ชูแพรแล้วก็หนิงมาเป็นพี่ ส่วนคู่นี้นะคะอ่ะไม่ใช่ คู่นี้ คู่นี้มา anniversary wedding ส่วนคนนี้คนขับรถของเราเองค่ะ วันนี้นะคะเราพักกันที่ silavadeeresort นะคะ เราจะไปไหนกันต่อสำหรับวันนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไปเกาะหมูหรือเกาะมัดสุมนะคะ แล้วก็ไปดำน้ำที่เกาะแตนต่อค่ะ
เราเราไปกันยังไงนะคะที่เกาะ
ไปสปีดโบ๊ทค่ะ
เราจองสปีดโบ๊ทไปแล้วเรียบร้อยไปทั้งหมดเก้า
ใช่
คนเป็น private
ถูกต้องเก้าพันสามร้อย
ราคาเท่าไหร่นะคะ
บาทค่ะรวมรถตู้มารับเราที่นี่ด้วย
ก็คง อ๋อโอเค
ราคาโอเคเลย สปีดโบ๊ทด้วย
ไป ไปเกาะหมูค่ะ
เกาะหมูค่ะ
อะไรวะ เวลาที่เราจะไปเที่ยวนะคะ เราต้องเตรียมชุดให้พร้อมเพราะว่าเพราะว่าเราอยากเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายรูปเยอะๆคอเคล็ดแล้วเนี่ย มันสวนทางลมอ่ะ แล้วแล้วเราก็ต้องฝ่าคลื่นมาตลอด เออสวนคลื่น แล้วลมไม่น่าจะได้ยินอ่ะ น่าจะเสียงลมสุดๆอ่ะ เอาจริง ถึงเกาะมัดสุมแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ สิบ นาทีจากเกาะสมุยเท่านั้น โห เออ เราเตี้ยแหละ มองอะไรคะคุณ หาดทรายเหรอ
เปล่าเลย
เวลาที่ขึ้นเกาะก็ต้องเสียค่าเข้า ห้าสิบ บาท ค่าบริการสถานที่แต่ว่า ห้าสิบ บาทตัวอันนี้สามารถเอาไปแลกน้ำเปล่าได้คนละหนึ่งขวดนะคะ บนเกาะนี้ก็ มีร้านอาหารแค่ร้านเดียว มีอาหารตามสั่ง มีส้มตำ มีข้าว มีน้ำเล็กน้อย ถ้าใครตั้งใจมากินข้าวบนเกาะบอกให้ทางทัวร์สั่งอาหารไว้ให้เลย จะได้เร็วกว่า วันที่เฟรมมาโชคดีมาก เพราะว่ามีน้องหมู เพิ่งเกิดตัวเล็ก เดี๋ยวเราจะต้องลองใช้ฝีมือดูว่าเรานั้นจะสามารถลากน้องหมูไปถ่ายรูปที่ริมหาดได้หรือเปล่า โชติมา โชติมา ไปขี้มาเหรอ ไม่ได้อะ
นางไม่ยอมเลยอ่ะ
เดินออกมาจากชายหาดหน่อยนะคะ ถ้าใคร ล่อหมูไม่สำเร็จนะคะ เรามีจุดหนึ่งที่ เอาไว้ถ่ายรูปได้เหมือนแบบคนติดเกาะก็คือ ทะเล จากนี้นะคะในทัวร์ของเราเขาก็ถามว่าจะแวะดำน้ำหรือเปล่า เพราะว่ามีดำน้ำที่เกาะแตนอีกหนึ่งที่ ออกไปอีกประมาณห้านาทีก็เป็นจุดดำน้ำแล้ว เดี๋ยวเรา ไปดำน้ำกันดีกว่า เป็นอะไรอ่ะ มีเพลงเหรอ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เกาะแตนเรียบร้อยแล้ว เป็นจุดดำน้ำนะคะ แต่ว่าข้างล่างมีอะไรปะ ไม่มี <laughs> ตรงนี้ไม่มี คือเรือมันไม่สามารถเข้าไปตรงแนวปะการังได้ เราก็ต้องว่ายเข้าไปเพื่อดูแนวปะการังอีกหนึ่งที่ ซึ่งอยู่ตรงนู้นใช่ไหมพี่ แนวปะการังอยู่ตรงนู้น แล้วเราค่อยๆลงไป การลงเรือที่ถูกต้องต้องหันหลังใช่ไหมคะ พี่บอกแล้วแต่มือ ทำไมอ่ะ
เอาไว้เกาะครับถูกงานนี้
ห้ามนั่งเหรอ
ได้ครับแต่ถ้ายืนได้ ยืนเลย
ทำไมต้องใส่อะใส่เพื่ออะไรอ่ะ
ว่ายน้ำง่าย
เหรอ เหมือนติดเครื่องเลยเหรอ
เครื่องครับติด ต้องเอาผมขึ้นด้วยนะอย่าให้หัวมันกันนะ
มันต้องยังไงอ่ะถอยหลังลงด้วยเหรอ เวลาที่เราเออมาเที่ยวทะเล เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงน้ำทะเลเลยนะ นี่ถือว่าเป็นอีก หนึ่งในหลาย ๆ ครั้งที่ได้มีโอกาสลงน้ำทะเลจริง ๆ ปกติถึงแม้ว่าจะมาเที่ยวทะเลในโรงแรมก็จะได้แต่สระว่ายน้ำนะคะ ได้ลงน้ำทะเลก็เลยรู้สึกว่า
กองไขวะเน็ต
ชื่นใจ จริงแล้ววันนี้หลังจากที่เราไปเที่ยวเกาะไปดำน้ำอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าไปเช็คอินที่โรงแรมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมที่จะออกมาร้านดังของสมุยก็คือ coco tam's แต่ว่าแต้มบุญหมดจ้าฝนตกหนักมาก ก็เลยเปลี่ยนแผนมากินร้านอาหารพื้นบ้านที่เสบียงเลแทนนะคะ มาแล้วคำขวัญเมืองสุราษฎร์ธานีว่ายังไงนะคะ
หอยใหญ่ไข่แดง
โหยากกว่านี้เยอะเลย
อะไรวะ โหมา
หรือว่าหอยแดงไข่ใหญ่
กรุงเทพ หอยแดงไข่ใหญ่เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
Next day.
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เป็นไงคะเมื่อวานนี้ได้ข่าวว่า
ก็เมื่อคืนก็แย่นิดนึงนะ
แย่แต่ว่าเช้านี้นะคะ เรามาที่ห้องอาหารมูนของโรงแรม ชื่อว่ามูนแต่ว่าเป็นอาหารเช้าเฉยวะก็จะมีนี่ เมนูอาหาร ซึ่งมองไม่เห็นหรอก มีเมนูอาหารเยอะมาก
พื้นพื้นเมืองก็จะมีแบบที่ว่าคนคนสมุยเขาจะชอบทานแบบของข้าวเหนียวหมูปิ้งตอนเช้าก็มีด้วย
อ๋อเหรอ
Egg คาเวียร์ครับ
อ่าไหนขอดูหน่อยหน้าตา
Insert ค่ะ insert ค่ะ
ครับผม
นี่
นี่ครับผม egg คาเวียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆสไตล์เกี่ยวกับอ่า egg devil egg devil ก็คือจะเป็นพวกไข่มาผสมกับมายองเนส
อ่า
เป็นไข่ต้ม
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินลงมาข้างล่าง ข้างล่างห้องอาหารนี่คือชั้นบนที่เป็นห้องอาหารนะคะ ถ้าเดินลงมาก็จะได้วิวแบบนี้เลย
Sometimes what you mean, so to speak. Come a little closer.
สระที่สองของโรงแรม ซึ่งสระนี้นะคะ เป็นสระที่แบบเขาเรียกว่าอะไร infinity ใช่ไหม นั่งอยู่ขอบสระแล้วก็จะเหมือนแบบทอดยาวไปสู่ทะเล แล้วก็เป็นสระที่สาวๆ น่าจะชอบ เพราะว่าตรงนี้เคยมีเซเลบริตี้ที่เป็น K-pop นะคะ มาถ่ายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไป cover Girl Generation กัน แต่ว่าเรามาไม่ครบ เก้า คนนะ นี่นะคะจากสระว่ายน้ำข้างบนแล้วก็เดินลงมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับชายหาดที่เป็นหาดส่วนตัวซึ่งมีอยู่เวิ้งเดียวแหละ แต่ว่าจุดเด่นของที่นี่ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นศิลาวดี เพราะฉะนั้นศิลาแปลว่าหินนะจ๊ะ อย่าลืมมาถ่ายกับหินแบบนี้ด้วย หูยทำไมตัวมันแดงแค่ตรงนี้อ่ะอันนี้ไม่ใช่แดงแดดโอเค
แดงเบียร์จ้ะ
แดงแอลกอฮอล์
นี่แดงเบียร์
ไปจ้า ไปแล้วจ้าเฮ้ยมันยืนได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
I'm here, breaking my neck,
หนึ่งสอง
my shoulder, stepped into your skin.
อือหือ
ไปค่ะ
พายออก
นี่เราอยู่ในช่องแคบ
คืออันเนี้ยมันเล็กไปไหมนะไอ้บอร์ดเนี่ย
เมื่อกี้บอกใหญ่อยู่เลย
ดูดิโคตรติ่มเลย
มีคนคอยให้กำลังใจอยู่แล้วล่ะ
มันตื้นไงมันตื้นอ่ะ ตรงนี้ค่อยพายสบายหน่อย
เออ
โอ้ย
มีคำแนะนำเวลาที่เล่น paddle board นะคะห้ามเข้าไปในช่องหิน <laughs> เพราะคลื่นมันจะซัดซัดซัดเราเข้าไปเราจะไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว
ที่คลื่นแรงๆนะครับไม่ควรไป
<laughs>
Tripping over myself.
นี่คือเบื้องหลังของการถ่ายรูป
Same side, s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 ame side.
แล้วก็ตอนนี้นะคะกลับมาอยู่ที่ห้องแล้ว ทำความสะอาดห้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไป room tour กันแบบเร็วๆนะคะเพราะว่าบางส่วนนั้นใช้ไปบ้างแล้ว นี่ห้องของเรานะคะอุ้ยหน้ามืด ก็คือเดินตรงเข้ามาก็จะเป็นเตียงนอนเลย ฝั่งนี้ เป็นนี่สามารถอาบน้ำได้แล้วก็คือมองไปเห็นข้างนอกแต่ว่าตอนนี้คือเพลงดังมาก
On the same side, same side, on the same side, same side, on the same side, same side, on the same side.
เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ บ่อรวม บ่อรวมบ่อแบบ
เฮ้ยจับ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 
ไอ้ไอ้ปลามาไอ้ชาโดชาโด ชาโดอีกแล้ว
Six oh one P M.
เด้งไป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  อยู่ coco tam's แล้วนะคะเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงเดี๋ยวจะมาดู ที่เขาบอกว่าเวลามาสมุยวัยรุ่นชอบมารวมตัวกันเยอะที่สุดก็คือที่ coco tam's แห่งนี้จะมาดูการควงกระบองไฟกัน เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
ดีมากค่ะ ถ้าฝนไม่ตกภาวนาอย่างนั้น แต่ว่าเริ่มลงไปแล้วแหละ
The next day.
Morning ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้าวันที่ สาม ก็วันนี้นะคะเราเลือกที่จะไม่ไปทานอาหารที่ห้องอาหารของโรงแรม เลือกใช้บริการของโรงแรมที่มาจัด set up breakfast ให้ถึงห้องนอนเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆ เช่นเฟรมปะสำหรับทริปนี้นะคะจบลงแล้วแต่ว่าขากลับนะคะ เรากลับเป็นคนละ flight เพราะว่าเฟรมจองตั๋วผิด เพราะฉะนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครที่อยากจะติดตามก็อย่าลืมกดแชร์ แต่ถ้าใครไม่มีคนแคร์ขอหาเฟรมได้นะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายเจอกันใหม่ทริปหน้า